เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมช็อป Lazada เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มช็อปตั้งแต่ สองทุ่มของวันที่ หก กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาคูปองส่วนลด คลิปนี้รวบรวมพิกัดคูปองส่วนลดที่น่าสนใจตามไปเก็บกันได้เลยครับ พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ครับ แปะไว้ให้แล้วนะครับ Lazada เจ็ดสิบเจ็ด เซลท้าฝนลดฟ้าผ่า และนี่คือโพยคูปองส่วนลดครับ แนะนำให้คุณผู้ชมนั้นตามเก็บคูปองส่วนลดตามช่วงเวลาที่ทาง Lazada แจ้งไว้ครับ สำหรับท่านใดที่เก็บคูปองส่วนลดไปแล้วนะฮะ อย่าลืมส่องดีลสินค้าจากแบรนด์ดังครับ เลือกดูสินค้าที่น่าสนใจ เพิ่มใส่รถเข็นไว้รอเลยครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ Lazada เจ็ดสิบเจ็ด ปีนี้ครับ เริ่มช็อปตั้งแต่ สองทุ่มของวันที่ หก กรกฎาคม ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พิกัดต่างๆที่น่าสนใจแปะไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือดูในคอมเมนต์ได้เลยครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ